เฮ้ยโควิดมันหนัก มันติดเบิดแต่ไผก็ดี จะได้โจรนั่นแหละกินทุกวันวันละเม็ด ป้องกัน มีอย่างเดียวป้องกันได้2 ใบ ถ้าใบน้อยถ้าใบใหญ่1 ใบก็พอต่อวัน ได้เลย ได้เลยยิ่งสบายแล้วยิ่งดีแห้งเคล็ด ใบสดนั่นดีกว่า
ดีกว่าครับ
ยามันยังเต็มอยู่ ยาถ้าได้จืด ไม่แห้งก็ยามันจืด
สดยำรส
ยำรสนั่นแหละนั่นแหละสุดยอดเลย สุดยอดเลยเอาเลยนั่นแหละป้องกันได้ยาฉีดก็ไม่อยู่หรอก
รู้หรอครับ
บ่อยู่เขาฉีดแล้วเขาก็เป็นเต็ก
แต่ผมก็ฉีดวัคซีนเข็มแล้วครับ
ฉีดก็บ่อยู่ครับผมกินยาทลายโจร
วันที่2 เดือนกันยาเขาว่า
ทลายโจรดีกว่า ฉีดก็ไม่อยู่ แต่หมอมันยังฉีดพอแห้งแล้ว3 เข็มเลยยังเป็นเต็ก
สัญญาอยู่แล้วไปเห็นฌาน
เอ้ยแค่เข้าฌาน3ฌาน4กายสังขารวจีสังขารมันก็ดับแล้วเข้าฌาน4ไปได้ มันดับเร็วกายสังขารวจีสังขารมันเหลือแต่จิตตสังขารนั่นแหละ มันเป็นเอง
แม่นอยู่ในฌาน
อัตโนมัติ
อยู่ในฌานแม่น
ถึงไม่ทำมันก็ดับแต่มันไม่รู้ เพื่อให้รู้แต่เพื่อให้เราไม่โง่ให้รู้จักมันนะ
มันไม่รู้
ถึงมันดับมันไม่รู้มันก็คือโง่อยู่
ใช่ใช่
นั่นแหละ บ่ได้ดับอย่างรู้เท่าทันถึงไม่โง่
ใช่ใช่ เพราะว่าตอน
รู้บ่เท่าทันมันโง่คือเก่า
มัน
ถือไอ้รู้ไปตั้งแต่ต้นจนจบนั่นเลยรู้ไปแต่ต้นที่จริงมันก็ดับอยู่หั่นแหละ เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธก็ดับหมดละสิบัด นั่งดับบ่เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธเขาก็นั่งดับอยู่เลยเขานั่งดับเป็นอยู่คือนั่งรับดิ เขาก็นั่งเป็น แต่มันทางบ่รู้หยังนะดับออกมาแล้วคือเก่ามันบ่รู้หยัง
ใช่หลวงตา
มันรู้จักสังขาร มันรู้จักขันธ์คือเก่านั่นแหละ
ตรงนี้มันก็เป็นประเด็น
ดับบ่รู้แล้วก็คือเก่าแล้วคือนอนหลับดิเดี๋ยวสิวิทยาความหมายยังซะตื่นดื่มบ้าก็กิเลสคือเก่า
แม่นค่ะ
ดับอย่างรู้เท่าทัน รู้เท่าทันว่าทุกข์เพราะอะไรเพราะมันมีมันไม่มีมันก็บททุกข์ต้องเห็นมันด้วยเห็นขณะที่มันดับด้วย พอถึงสิจบเดี๋ยวเห็นมันเกิดเห็นมันเกิดแล้วเห็นมันทุกข์ แล้วเห็นมันดับเห็นดับแล้วเห็นมันหมดทุกข์ต้องเห็นแบบนี้
แบบว่า
เห็นขณะนี้มันเกิดโอ้พอเกิดปุ๊บเอาทุกข์ปั๊บเห็นทุกข์แล้ว ขณะนี้มันตั้งอยู่ขณะนี้มันกำลังนั่นแล้วขณะนี้กำลังดับขณะนี้ดับแล้วขณะนี้หมดทุกข์แล้ว มันต้องรู้หมด
เห็นทุกขั้นตอน
เห็นทุกขั้นตอนจะไปเห็นทุกข์เห็นสมุทัยเห็นนิโรธเห็นมรรค
พอเห็นล่ะ
คันบ่เห็นแล้วเรามันก็บ่ได้เลย คือเก่าดับเท่าไหร่ก็คือเก่า
แม่
ถ้ารู้จักภพจากชาติมันก็รู้จัก แจ้งเพราะรู้จักภพจากชาติรู้จักการเกิด รู้จักทุกข์เพราะการเกิด รู้จัก วิธีดับทุกข์รู้จักการดับทุกข์ รู้การดับการเกิดอะไรบ่เกิดอันนี้เกิดอันนี้บ่เกิดเกิดทีไรก็ทุกข์ทุกทีไม่เกิดก็ไม่ทุกข์ ก็เห็นทุกข์กับเห็นไม่ทุกข์กันเลยเห็นสองอย่างนั่นไม่ทุกข์ทุกข์ไม่ทุกข์ทุกข์ไม่ทุกข์
ใช่
ทุกข์ทำไมมันถึงทุกข์มันเกิด ทำไมมันถึงไม่ทุกข์มันไม่เกิด
ค่ะ
เอาก็ได้เลยเริ่มต้นก็ดีนะ
เพราะมันบ่เกิดก็เลยว่าอาจจะดับสังขารได้ระบุเป็น
ถ้าไปเห็นภพเห็นชาติก็เห็นเลยมันเห็นทุกข์ไม่เห็นภพเห็นชาติมันก็ไม่เห็นชรามรณะ มันก็ไม่เห็นโสกปริเทวะไม่เห็นทุกข์ ถ้าไปเห็นภพเห็นชาติโอ้อดีภพอดีชาติ สำคัญมันไม่เข้าไปเห็นบ่ทันจิตว่าไงก็ดีนะ
แม่นค่ะ
มันไม่ทันจิตที่มันเป็น มันเกิดอยู่ตลอดแต่มันไม่ทันมันมันไม่รู้จักมันเกิดอยู่ตลอดนั่นเลยถ้าเกิด วินาทีใดไม่เกิดไม่มี
ใช่ใช่
เกิดทุกวินาทีหากพระเจ้าว่าพระเจ้าเกิด จนกว่าจะรู้จักว่าตัวเองเกิด จนจะรู้จักว่าตัวเองตาย นั่นจะว่ารู้จุติ จะว่ารู้จุติและกำเนิดของสัตว์ทั้งหลายรู้ ผู้เจ้าเกิดรู้ผู้เจ้าตาย รู้ชาติ รู้ชาติก่อนรู้ชาตินี้เร็วดัน มันก็ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น
แม่นค่ะ
ทำไม่ถอยนั่นแหละมันจะชัดนะ ใครอยากชำนาญใครอยากเก่งใครอยากชัดก็คือทำไม่ถอยมันจะเห็นทุกขั้นตอน เห็นติดต่อกันทุกขั้นตอนมันถึงจะชัดขึ้นชัดขึ้นถ้าเราไม่เห็นติดต่อกันทุกขั้นตอน มันก็งงอยู่หันละ มันเป็นไงล่ะ มันยังไม่ชำนาญมันก็เลยงง มันเป็นไปได้ยังไงนี่นามันยังไม่ชำนาญ เมื่อชำนาญแล้วก็ไม่งงเลยบัดนี้นะ ทำบ่อยๆแสนครั้ง แล้วมันจะไม่งง และจะชำนาญนั่นเลยบักเลยนะ
อะไร
แสนครั้งก็จะว่า แสนครั้งก็จะว่า ต้องแสนครั้งพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้น น้อยกว่านั้นมันก็ไม่เป็นเลย แสนครั้ง ไม่ถึงแสนครั้งมันไม่เบื่อ มันไม่เบื่อหน่ายมันไม่วิราคะ มันเป็นเองส่วนนั้นส่วนที่เป็นเอง
ใช่เป็นผลค่ะ
หน้าที่เราคือหน้าที่ให้มันเห็น เกิดเสื่อมสลายดับ มันเป็นเรื่องของเขาอะไรล่ะเรื่องของเขา
ผลน่ะนะ
ความร้อนน่ะมันเป็นผล สีไฟน่ะหน้าที่เราคือสี หน้าที่มันร้อนหน้าที่มันเป็นไฟหน้าที่เขา เข้าใจบ่
ผลเขาจะ
หน้าที่เราหน้าที่สีให้มันเกิดมันจะเกิดเอง เกิดช้าเกิดไวแล้วแต่เขาอะไรบ่เกี่ยวกับเฮาได้เฮาหน้าที่ ถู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 ถึงเวลามันเกิดมันก็เกิดไฟเนี่ยคันร้อนพอ
มันสมควร
ความเพียรพอความพยายามพอ มันก็เป็นไฟบ่เห็นบ่อยู่อันนั้นแหละเขาสีไฟเอาได้คู่มือนี่เขายังสีไฟอยู่ ยังบ่ได้ใส่ไฟแสกอยู่ในพวกแอฟริกานะ มันอึดบ่หรือแนวใดละ เขายังใส่สีไฟเอาอยู่หมุนเอาตัว ปั่นเอาจาก
เกินความสามารถ
นั่นแหละความเพียรพอความพยายามพอมันก็เกิดไฟ
อันนี้คือเรื่องง่าย
พระพุทธเจ้าเปรียบไว้แบบนั้นแหละเมื่อเพียรพอพยายามพอก็เกิดไฟ แต่ต้องมีฌานด้วย ถ้าไม่มีฌานไม่ได้
ทำ
เพียรพอพยายามพอแต่ต้องมีฌานด้วย ถ้าไม่มีฌานนะมันคืนมาหากามคือเก่า มันคืนมาหากามคือเก่า ฌานไม่มีมันก็มาหากามเมื่อมาหากามมันก็ไม่บรรลุมรรคผลพระพุทธเจ้าบอกว่า ใคร มีกายหลีกออกจากกามแล้วแต่จิตยังคล้องอยู่ด้วยกาม หรือใครที่ มีกายหลีกออกจากกามแล้วแต่มีจิตคล้องอยู่ด้วยกาม ถึงเพียรจนตายก็ไม่ประสบผลสำเร็จ พระพุทธเจ้าว่า ยิ่งมีกายคล้องอยู่ด้วยกามจิตก็คล้องอยู่ด้วยกามนะเพียรจนตายก็ไม่ประสบผลสำเร็จเหมือนไม้ดิบแช่ในน้ำชุ่มด้วยยางเจ้าสีสีให้พระเจ้าตายผู้ ก็ไม่เกิดไฟ พระพุทธเจ้าบอกนะ
แม่นค่ะ
ไม้ดิบ แต่ถึงห่างจากน้ำแต่เป็นไม้ดิบไม่เปียกไม่สดอยู่สีจนตายก็ไม่เกิดไฟ ใครที่ยังจิตยังคล้องอยู่กับกาม กับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรส ยังเห็นเกก บ่เป็นกินอิ่มนุ่งอุ่นซะก่อนนะถ้าจิตอยากไปว่ากินอิ่มแล้วพอนุ่งอุ่นแล้วพอถ้าไปคิดอย่างนี้ก่อน ถึงปฏิบัติไปจนตายก็ไม่สำเร็จ เพราะจิตมันไปของอยู่กับกามหมด
จ้อทุกคนก็จ้อ
ฌานนะมันจะตัดกาม แต่ถ้าฌานไม่มีมันก็ไปหากามคือเก่าจิตนะ จิตนี่มันต้อง มีเครื่องอยู่ อยู่ซื่อบ่ได้จิตมันต้องมีอาหารกิน ไม่มีอาหารกินอยู่ไม่ได้จิตถ้าไม่เอาฌานมาไว้มันก็ต้องไปหาอย่างอื่น ไม่เป็นอย่างใดก็อย่างหนึ่งอย่างเพราะมีภพมีชาติไม่เป็นเปรตก็เป็นอสุรกายเป็นอสุรกายก็เป็นสัตว์เดรัจฉานไม่เป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์นรกก็ต้องเป็นมนุษย์ไม่เป็นมนุษย์ก็ต้องเป็นเทวดาไม่เป็นเทวดาก็เป็นพรหมไม่เป็นพรหมก็ต้องเป็นพรหมชั้นที่1 2 3 4ไม่เป็นชั้นใดก็ชั้นหนึ่งไม่งั้นก็ไปเข้าอรูปพรหม ไม่งั้นก็ต้องเข้านิโรธสมาบัติจิตของคนเมื่อยังไม่เป็นไปพระนิพพานต้องมีที่เกิดจนได้ไม่มีที่เกิดอยู่ไม่ได้
วัฏฏะ
ต้องมีที่จับ
ต้องอยู่ในวัฏฏะ
ต้องมีที่จับต้องมีที่จอดคือจิตของคน ไม่มีที่จับไม่มีที่จอดเป็นไปไม่ได้ ไม่ไปคล้องอยู่กับสิ่งใดก็ต้องคล้องอยู่สิ่งหนึ่งเรียกว่าอาสวะสังโยชน์เรียกว่าภพชาตินั่น มันเป็นไปไม่ได้สิบของกับอย่างเพราะฉะนั้นถ้าไม่เอาฌานมาให้มันกินมันก็ต้องเคี่ยวไปหากิน กินกาม
โฟม
กินกามของเก่ามันนั่น ถ้าไม่มีฌานก็ต้องกินกาม เป็นธรรมชาติของจิต ถ้าจะไปทรงฌานมันก็จะไปกลับไปกินกามคือเก่า เมื่อกลับไปกินกามถึงจะปฏิบัติอย่างไรถ้าปฏิบัติ จิตยังไม่มีฌานนั่นนะเจ้าจะ เพียรให้มันตายก็ตายฟรีๆพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้เจ้าจะนั่งทรมานร่างกายให้มันตายมันก็ตายฟรีๆ นั่งให้มันตายแต่ซ่านบ่มี ก็ตายฟรีๆไม่ใจเจ้าจะเอามีดประปาดคอผูกคอตายกินยาตายอดข้าวตายนั่งสมาธิแต่ว่าไม่มีฌานฌานไม่เกิดในจิตก็ตายฟรีๆนี่อดข้าวตายก็ตายซื่อๆอดน้ำตายก็ตายซื่อๆยืนบ่นั่งตายก็ตายซื่อๆพระพุทธเจ้าทำมาแล้ว ถ้าไปเอาฌานมาใส่พระพุทธเจ้าถือเอาเริ่มปฏิบัติตอนปฏิบัติเรียกว่าทำฌานก่อนทำถึงฌานก่อนแล้วค่อย มาต่อที่ความเพียร บัดนี้อดเข่าก็บ่เป็นอย่างอดน้ำก็บ่เป็นอย่างได้บัดถูกหมดถ้ามีฌาน แต่ถ้าไม่มีฌานปุ๊บน่ะจบ ถึงอดก็อดตายฟรี อดข้าวก็ต้องมีฌานอดน้ำก็ต้องมีฌานอดนอนก็ต้องมีฌาน ยืนไม่ขยับก็ต้องมีฌานนั่งไม่ขยับก็ต้องมีฌาน ถ้าบ่มีฌานปุ๊บจบ ต้องทรงฌานไว้ถ้าทรงฌานไว้บัดนี้บ่ผิดแต่ถ้าไม่มีฌานปุ๊บผิดหมดเจ้าทำยังไงก็ผิดหมด ไม่มีประโยชน์ จิตนิ่งกายมันนิ่งไปตาม จิตสงบกายก็สงบไปตาม จิตไปก่อนกายมันไปตามหลัง ไม่ใช่กายไปก่อน อะไรคือผลของมันน่ะ ผลที่ปรากฏทางกายบือชาตาแจ้งกายเบาจิตเบา ขนลุกขนพองนะเป็นผลเขาเรียกว่าเวทนา ผลนั่นคือเวทนา มันเป็นผลของมันผลของฌานผลของจิต พอจิตเพ่งที่ลมก็เลยเกิดปาโมทย์ พอจิตเพ่งที่ลมก็เลยเกิดปีติพอจิตเพ่งที่เส้นแสงสีเงาก็เลยเกิดสุขพอจิตเพ่งที่ นั่นแหละจึงเกิด บูชาตาเจ้งเพราะจิตเพ่งสะกดแล้วเกิดตามหลัง นั่นเป็นผลของมันเหตุเกิดก่อนผลเกิดตามหลัง
แต่เวลา
ก็กายมันเป็นตามจิตจิตมันนิ่งกายจะไม่นิ่งได้ไง จิตนิ่งกายไม่นิ่งได้เหรอ เป็นไปไม่ได้จิตนิ่งหรือกายไม่นิ่งได้เหรอก็นิ่งไปตาม
เดี๋ยวก็เริ่มเข้าใจว่า
กายสังขารดับวจีสังขารดับกายมันก็ดับเองเพราะคำว่ากายสังขารจิตวจีสังขารมันเป็นเรื่องของจิตเมื่อจิตดับลงแล้วระงับลงแล้วกายก็ไม่แสดงออก วาจาก็ไม่แสดงออกมันก็เหลือแต่จิตมาแสดงออกอยู่บัด เมื่อดับจิตสังขารจิตก็ไม่แสดงออก จิตก็เบิดนิ่ง จิตก็นิ่ง นั่น เรียกว่าจิตสังขารดับจิตสังขาร ดับกายสังขารดับวจีสังขารดับจิตสังขารจิตก็นิ่ง เมื่อจิตมันนิ่ง จิตนิ่งอันนั้นน่ะ แต่มันยังไม่เกิดปัญญามันนิ่งซื่อๆเขาว่าที่ว่าสงบก็สงบระงับกายสังขารวจีสังขารที่จริงสังขารดับลงหมดแล้วระงับลงแล้วจากกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารระงับลงหมดแล้ว สังขารนั้นดับลงแล้วความจริงระงับลงแล้วแต่มันยังโง่อยู่มันก็เหลือแต่จิตนั่นแหละ แต่จิตนั้นมันยังโง่อยู่ก็เลยสอนจิต จิตโง่เขาก็เลยสอนจิต สอนให้จิตเห็นความจริงเห็นอะไรเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มองอะไรไปอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นเสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้อันนี้ก็เกิดขึ้นเสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้อันนั้นก็เกิดขึ้นเสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้ มองไปจนรอบทั้งข้างนอกทั้งหมดแล้วมองเข้ามาจนมาถึงข้างใน ถึงอะไรถึงเรื่องจิตเอง เรื่องกายเรื่องเวทนาทางกาย แล้วก็เรื่องจิตเรื่องเวทนาทางจิต เนี่ยก็เห็นทั้งกายทั้งเวทนาทางกายเนี่ยกายก็เกิดเสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้เวทนาเกิดเสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้ จิตก็เห็นมันเกิดเสื่อมสลายดับบังคับไม่ได้ เวทนาทางจิตก็เกิดตามนั้นแหละ เมื่อจิตเกิดเวทนาทางจิตก็เกิดจิตในที่นี้หมายถึงจิตสังหมายถึง ขันธ์ จิตตสังขารมันทำให้เกิดขันธ์ จิตตสังขารเกิดขันธ์เกิด เวทนาทางจิตก็เกิด จิตตสังขารดับรูปขันธ์ดับ จิตตสังขารดับรูปขันธ์ดับเวทนาก็ดับมันก็ดับตามกันเกิดตามกันดับตามกันเห็นมันเกิดตามกันเห็นมันเกิดเห็นมันเสื่อมเห็นสลายเห็นมันดับบังคับไม่ได้ก็เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในนี้พอ ปัญญาถึงจะเกิดแต่มันพอทางกายก็พอแล้วเกิดนิพพิทาแล้วเกิดวิราคะแล้วเกิดวิมุตติหลุดพ้นจากกาย แล้วก็มาถึงจิตก็ เกิดนิพพิทาเห็นบ่อยเห็นบ่อยเห็นแสนครั้งเกิดนิพพิทาเกิดวิราคะเกิดวิมุตติก็จะว่าเห็นแสนครั้งนั่นแหละ มันถึงจะวิมุตติ เห็นแล้วเห็นอีกเห็นมันเกิดเห็นมันเสื่อมเห็นสลายมันดับบังคับไม่ได้จิตเกิดสังขารเกิดรูปเกิดสังขารเกิดเวทนาเกิดรูปสังขารเกิดรูปเกิดเวทนาเกิดสังขารเกิดรูปเกิดเวทนาเกิดเห็นอยู่แน่นั่นแหละ เห็นรูปเกิดเห็นสังขารเกิดเห็นรูปเกิดเห็นเวทนาเกิด ก็เห็นอยู่ในเห็นแสนครั้งแล้วก็เห็นมันดับรูปดับรูปเสื่อมสังขารเสื่อมสังขารเสื่อมรูปเสื่อม เวทนาเสื่อม สังขารดับรูปดับเวทนาดับเห็นอยู่นั่นแหละพากันเกิดพากันดับพากันเกิด แสนครั้งเมื่อไหร่ล่ะถึงจะใช้ได้ถ้ายังไม่ถึงแสนครั้ง ก็ดีอยู่แต่ว่ามันเห็น แมบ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 เหมือนฟ้าแลบ ฟ้าแลบกับไฟ ที่เราฉายไปฟ้าแลบก็พอเดินไปได้ก้าวหนึ่งแจ๊บ ก็มืดคือเก่าแลบแป๊บแป๊บอีกไปได้มืดคือเก่าก็ได้เห็นเป็นบางครั้งมันไม่ติดต่อกัน มันก็เดินทางไปลำบาก ล้มลุกคลุกคลานอยู่หาดีกว่าบ่มีฟ้าพอเห็นปองไปแวบหนึ่งก็เห็นปองไปโอ้ทางมีอยู่ตรงนั้นเนี่ยพอเห็นทางแต่ถ้าฟ้าไปแลบแลบขึ้นมาเลยมองไม่เห็นทางเลยฟ้าแลบขึ้นมานิดหนึ่งก็เห็นนิดหนึ่งแต่จะเห็นจริงๆต่อเมื่อไฟฉาย มันฉายไปตลอดนั่นแหละมันจะไปได้ถูกทางจริงๆเหมือนกันกับว่า เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ต้องเห็นตลอดเห็นเกิดเห็นเสื่อมเห็นสลายเห็นดับบังคับไม่ได้ตลอดมันก็เห็นทางเดินไปเลยบัดนี้ บัดนี้คนมันบ่เห็นตลอดนี่บัดเห็นบางช่วงเห็นบางตอนเวฟแล้วผัดบืดปืบคือเก่าเวฟผัดบืดปืบคือเก่าไปบ่ถึงอีกแล้ว เดี๋ยวก็ตำต้นใบเลยโคมเอ้าว่าปัญญาดีว่าทางทั้งดี เดี๋ยวเตะสะดุดเร็ว คนแต่โบราณ มันบ่มีไฟฉายดอก ไปหางัวหาควายก็ขึ้นก็ย่างเอาแต่ตีนนี่แหละย่างไปโลด จักสิเหยียบหัวขี้เข็บแมงงอดหัวงูไม่รู้เลย เหยียบพระเหยียบห้าม มันบ่ไต่ซ้ำแล้วไต่อยู่หันว่าสิไปสิได้เป็น ไต่กระบอกว่าสิไปฮอดใส มีแต่ย่างกับย่างโลดเดาซุ่มไปเลยพอทุบทูทุบทูเดาเอา ก็ย่างแล้ว มันบ่มีเดี๋ยวสิไต่กระบองไปหาควายนะมีแต่ย่างโลดอย่างเดียวเท่านั้น ว่าไฟอีกต่างหากจักเตะสะดุดหุ่นต่อบ่จัก มืดเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนั้น มืดเท่าไหร่ก็ได้ไป
หลวงตาขอเชื่อ
สอบเสียบสอบเสียบ
หลวงตาว่ามันจะเป็น
เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันกับคนที่บัดเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นนิดหนึ่งก็เห็นเหมือนฟ้าแลบเป๊ะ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  มันเห็นนิดเดียวเห็นทางมันบ่เห็นตลอดสาย ต้องเห็นตลอดสายบัดนี้บ่เห็นแบบฟ้าแลบ เห็นตลอดเวลาคืออนิจจังทุกขังอนัตตา มันก็เห็นทางอยู่ตลอดนั่นแหละคือทางเลย มันก็ค่อยๆวางไปทีละน้อยทีละน้อยนั่นแหละ วางทีเดียวไม่ได้เลย วางไปทีละน้อยทีละน้อย มันวางแล้ววางอีกทีละน้อยนั่นแหละ
มันเหลือแต่แบบเหลือนิดเดียว
มันไม่วางทีเดียวได้ จะปล่อยค่อยๆปล่อยไป ปล่อยไปหลุนลุยไปคือกับด้ามผ้า คือกับผ้าไม่ห่างไม่หมายฟันมันบ่แบบได้บ่สิ ขาดทีเดียวค่อยกิ้วไปกิ้วไป ค่อยๆหมดไป ทำทีเดียวไม่ได้ ค่อยๆทำไปทำไปเลย
การผ่าน
เมื่อด้ามผ้าด้ามมีดแต่มันก็กิ้วไปกิ้วไปเห็นว่าสุดท้ายก็หมด